กราบสวัสดีนะครับ พบกับช่องของผม พอกะเทิน Channel เนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิมาอัปเดตเนาะครับ บ้านที่ผมได้สร้างขึ้นมาเองเนาะครับ เฮ็ดเองเนาะครับอันนี้เนาะครับ ผมก็ได้ทำการ เทคาน เพื่อที่แล้วก็เอาดินเข้า เพื่อที่สิรอเอ่อเทเสาแล้วก็เฮ็ดหลังคาเนาะครับเนาะตอนนี้ก็ เอาดินเข้าเรียบร้อยแล้วเทคานเรียบร้อยแล้วเนาะครับแต่ว่าผมก็ยังต้องเทคานที่จะเทออกมาเป็นมุกด้านหน้านี่อีก สามต้นเนาะครับเนาะผมก็ต้องต้องเทคานจากตรงนี้ ออกมาระยะที่ผมเฮ็ดไว้นะครับประมาณสองเมตรห้าสิบเนาะครับ ซึ่งผมจะเฮ็ดมุกออกมาด้านหน้า ประมาณสองเมตรห้าสิบพอรวมหลังคาเสร็จ แล้ว มันก็จะยื่น ชายคาออกไปประมาณสามเมตรห้าสิบ ซึ่งถนนข้างหน้าบ้านผมนั้นก็ จะได้บ่ติดหน้าถนนเกินไปเนาะครับเพราะว่าพื้นที่ ของบ้านผมมันจำกัดเนาะครับเนาะ แต่ตอนนี้ก็คงได้แค่ว่าเทคานแล้วก็เอาดินเข้ารอซื่อๆเพราะว่าช่วงนี้ก็เศรษฐกิจย่ำแย่แน่เนาะครับเนาะ โดนพิษโควิดครับก็เลยต้องเฮ็ดไว้แล้วก็ชะงักไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะมาบอกรายละเอียดนะครับ ซึ่งคานที่ผมเทนี่ก็ เบิ่งแล้วก็สิบ่ค่อยงามสวยหรูหรือว่าเรียบคือจั่งของเอ่อตามคลิปทั่วไปเนาะครับเพราะว่า ผมใช้ไม้ที่แบบว่า ไม้ที่เป็นไม้ฝา ไม้พื้นกระดานที่แบบว่าเป็นไม้เก่าเนาะครับมาเฮ็ดเป็นแบบซึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นี่ ผมใช้ไม้ตัวนี้ครับไม้กระดานแบบนี้ครับ ซึ่งเอามาตีประกบกันตีต่อกันสองแผ่นเนาะ แล้วก็เอาไม้มาดามไว้ ก็ตีไม้ดามไว้ แล้วก็เอามาเข้าแบบครับซึ่งจะเฮ็ดให้เป็นแบบว่าเป็นริ้วรอยแบบประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นรอยประมาณนี้ นี่ครับ มันก็คงดูบ่สวยงามปานใดแต่ว่ามันก็บ่มีปัญหาในหน้างานขั้นต่อไปครับ แต่ว่าซึ่งด้านนี้ถ้ามองไปก็จะประมาณว่า มันจะบ่ค่อยตรงเนาะครับ ซึ่งคานคานตรงด้านนี้นี่มันจะอยู่ในตัวบ้านครับซึ่งบ่ซีเรียส ว่าแนวจะตรงหรือบ่ตรงครับเพราะว่าผมจะต้องเทคาน เพื่อที่จะยื่นออกมาอีกตรงนี้อีกครับ ซึ่งตอนที่ผมเทคานยื่นออกมาเนี่ย แนวหรือระดับจะต้องได้เนาะครับเนาะแต่ว่า ตัวนี้ถึงจะบ่ตรงก็บ่เป็นหยังครับก็บ่มีปัญหา แล้วก็ ระยะที่ผมเทคานออกจากปลอกเสาเนาะครับเนาะ ตัวนี้ ก็สิเป็นเอ่อเสาขนาด เอ่อหกนิ้วนะครับหนาหกเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเสาหกนิ้วหนาหก ผมก็จะเทอันปูนออกมา ห่างจากตัวเหล็ก อยู่ประมาณสองเซนเนาะครับนี่เนาะครับเนาะ สองเที่ยวเที่ยวห่างออกมาสองเซน เพื่อเขาเข้าแบบเขาปุ๊บมันก็จะอมเหล็ก ซึ่งจะได้มาตรฐานพอดีเนาะครับเนาะหลังจากนั้นเขาก็เพื่อฉาบประมาณเซนหนึ่ง หรือสองเซนประมาณนี้ครับ ซึ่ง แนวขอบด้านนอกนี่ ที่ผมเทครับ ถึงแม้ภายนอกตรงนี้ จะดูบ่บ่ค่อยสวยหรูเนาะครับจะมีแบบตะเข็บห้อยต่อของไม้แบบ ซึ่งผมงบ งบประมาณจำกัดเนาะครับใส่เศษไม้พอมีที่มาเข้าแบบเนาะครับเนาะก็เลยบ่ค่อยสวยหรู แต่ว่าแนว แนวตัวนี้ครับ เบื้องตัวนี้เป็นหลัก ถ้าแนวตัวนี้มันตรงกันเนาะครับเนาะมันก็จะบ่มีปัญหาครับ ถ้าแนวตัวนี้ตรงกัน งานงานขั้นต่อไปก็จะบ่มีปัญหาจะบ่ได้แก้เนาะครับเนาะ ก็จะโอเค ซึ่งตรงนี้ก็บ่ต้องไปซีเรียสกับมันครับ ถึงจะบ่สวยงามก็บ่เป็นหยัง ระยะความห่างความกว้างนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าของผมนี่ จากเสาต้นนี้มาถึงเสาต้นนี้ แล้วจากเสาต้นนี้ไปถึงต้นริมนั่นก็จะ อยู่แปดเมตรนะครับความกว้างทั้งหมดอยู่แปดเมตรครับกระตกช่องละสี่เมตรเนาะครับเนาะ ความกว้างกระตกช่องละสี่เมตร ซึ่งระดับความสูงของคานเนาะครับเนาะจากพื้น จนถึง หลังคาน ความสูงจะอยู่ที่สี่สิบเซนครับผมซึ่งผมก็เทเพื่อขึ้นมาเนาะครับอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า เซนเนาะครับ แล้วเหล็กตัวนี้ เพื่อนๆอาจจะสงสัยเนาะครับว่าเทไว้อย่างนะครับ ตัวนี้ผมผมฝากเหล็กไว้นะครับผูกเหล็กไว้ ให้เกี่ยวกับเสาตัวนี้เลยพอถึงเวลาที่ผมจะเทคานยื่นมุกออกมา ผมก็จะได้ทำการฝากเหล็กตรงนี้เลยครับ เพื่อเพื่อนๆหรือพี่น้องท่านใดอยากเอาไปเป็น แบบในการเฮ็ดบ้านทรงจังซี่นะครับเนาะ ซึ่งบ้านของผมจะเอาเป็นเสารอนะครับจะเทเสาเองครับบ่เอาเสาสำเร็จเนาะครับ เพราะว่าต้องการแบบว่า ให้มันได้ความแข็งแรงผมก็จะเทเสา ต่อหม้อฝากขึ้นมานะครับความสูงของเหล็กตัวนี้นี่ อยู่ประมาณ หกสิบเซนครับผมจะเทเพื่อขึ้นมาประมาณหกสิบเซนเนาะครับเนาะเพื่อทำการฝากเหล็กทุกต้นเลย พอฝากเหล็กไปแล้วมันจะได้มีห้อยต่อห้อยฝากที่ บ่สั่นเกินไป เนาะครับเนาะมันจะได้ความแข็งแรง เหล็กผมก็ใส่เป็นเหล็กเอ่อ เหล็กสิบสอง คออ้อยเนาะครับ แล้วผมก็ทำการเทน้ำปูนโอบโอบเหล็กตัวนี้ไว้เนาะครับเนาะ ผมก็ทำการเทน้ำปูนโอบเหล็กไว้ เพราะว่าบ่รู้ว่ายามไหนผมจะมีงบประมาณเพื่อจะมาสร้างต่อ แล้วเหล็กเราก็จะบ่เกิดสนิมเนาะครับเนาะ เราก็ ผสมน้ำปูนหลายๆ ผสมกับทรายหน่อยเดียว เราก็มาราดเหล็กตัวนี้ไว้เนาะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สนิมจับเหล็กครับ อ่าครับ นี่นะครับ อัปเดตก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้ที่ผมเทยื่นออกมาเนาะครับ อ่าชานตรงนี้จะมีความกว้างออกมาอยู่ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนเนาะครับเนาะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเนาะครับเนาะ เพื่อตรงนี้ผมจะยื่นออกมาเป็นครัวต่อ เพื่อบ่ให้ห้องครัวของผมมันแคบเกินไปครับ อ่าครับเพื่อนๆ คานก็สูงจากพื้นดินขึ้นมาหลังคานสี่สิบ สี่สิบสี่เซนสี่สิบห้าเซนเนาะครับ นี่ครับ นี่ครับ คานที่ผมบอก เพราะว่าผมใส่เป็นไม้ อ่า ไม้ฝาไม้แผ่นเนาะครับ ประกบ แล้วผมก็เอามาเข้าแบบเนาะครับ มันก็เลยจะเป็นแบบ มีห้อยต่อห้อยเอ่อจั่งซี้แหน่ ก็ดูบ่ค่อยสวยงามปานใด แต่ว่าก็บ่ต้องซีเรียสครับ เพราะว่าผมเบิ่งระดับตรงนี้ครับ เบิ่งแนวตรงนี้ คือปูนที่ผมเทโอบเหล็กตรงเนี้ย มันจะห่างสองเซนครับผม คือสองเซนกว่าๆหน่อยๆก็บ่ บัดนี้ เราเบิ่งแนวเป็นหลักครับ ถ้ามันตรง ถ้าปูนตรงนี้นะครับเนาะ ถ้าปูนตรงนี้มันบ่ บ่เอ่อดุ้งออกมา ถ้ามันบ่โกบออกมาจั่งซี้ บ่เกินออกมาแบบนี้นี่ครับ บ่ บ่มีปัญหาครับ เพื่อต่อไปเราเทพื้นแล้วเราฉาบ มันก็จะปิดพอดีเนาะครับเนาะ ตรงนี้มันก็จะปิดพอดี เราก็บ่ต้องซีเรียสเนาะครับเนาะ นี่ครับ ลักษณะแบบที่ผมได้เอ่อเข้าเฮ็ดครับผมนี่ ผมก็จะใส่ไม้เอ่อไม้ฝาไม้กระดานที่เป็นไม้เก่าเนาะครับ ที่มันอาจจะบ่เสมอกันแน่มาตี ตีประกบแบบนี้ครับ ประกบแบบนี้แล้วก็เอามาเข้าแบบนะครับเนาะนี่ ก็เป็นเอ่อเทคนิควิธีของช่าง ที่ช่างทั่วไปช่างไม้ทั่วไปจะรู้นะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นหน้างานของผู้รับเหมาของบริษัทใหญ่ๆเขาก็จะมีแบบสำเร็จหรือแบบดีๆนะครับ ซึ่งให้ทำงานง่าย แต่ว่าของผมมันก็เป็นแบบว่าบ้านที่เราเฮ็ดเอง เราก็บ่ มีงบที่จะไปซื้อแบบที่ราคาแพงๆนะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งแนวที่ผมเทนี่ครับ จากตรงนี้ ไปถึงเสาต้นสุดท้ายครับ ก็คือเราเฮ็ดระดับ แล้วเราก็ดึงเอ็นเนาะครับเนาะ เราดึงเอ็นปุ๊บ มันจะเสมอกันว่าเราจะเอา ระยะห่างจากเสานี่จากเหล็กเสาเนี่ย เหล็กเสาตรงเนี้ยห่างเท่าใด ซึ่งผมก็เอาห่างสองเซนครับตรงนี้ แล้วเราก็ดึงเอ็น หลังจากนั้นเราก็เข้าแบบครับ ถ้ามันตรงไหนที่มันโค้งเข้าไปข้างในแบบนี้ มันก็จะบ่มีปัญหาครับ แต่ถ้ามันโค้งออกมาข้างนอกแบบนี้ ถ้าตอนฉาบมันจะมีปัญหาเนาะครับ เราจะต้องทำการแยก แต่อันนี้งานของผมก็บ่เป็นปัญหา มีปัญหาครับ เพราะว่าผม เฮ็ดได้ระยะไว้แล้ว ก็เป็นคลิปที่ผมเอามาแนะนำเอ่อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่ออยากจะเอาไปเป็นต้นแบบเนาะครับ ว่าเขาแบบแบบใดระยะเท่าใดเนาะครับ ผมก็บอกรายละเอียดความสูงความกว้างของแต่ละช่องไว้อยู่ในคลิปนี้เนาะครับเนาะ ซึ่งตรงนี้เป็นชานของครัวครับ ห่างจากเสาต้นนี้ ไปถึงเสาต้นนี้ก็หนึ่งเมตรเจ็ดสิบนะครับเนาะ กว้างหนึ่งเมตรเจ็ดสิบ เพื่อออกมาต่อเป็นครัวเพื่อจะได้ วางซิงค์ล้างจานวางเตาแก๊สเนาะครับเนาะตรงนี้ เรามาตรงนี้ ตรงนี้ผมก็จะเฮ็ดเป็นห้องน้ำอยู่ในตัวบ้านเนาะครับ ซึ่งเสาทั้งหมด ที่อยู่ในตัวบ้านก็จะอ่า สิบสองต้นครับผม สิบสองต้น ถ้ารวมกับตัวเสาครัวก็จะเป็น สิบสี่ต้นเนาะครับเนาะ ซึ่งอนาคตก็อาจจะได้ต่ออ่าออกมาข้างหลังอีก สามต้นเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นครัวเนาะครับ ซึ่งตอนเทครัวนี่ ผมจะเฮ็ดพื้นให้มันต่ำกว่าระระดับตัวบ้านเนาะครับเนาะ ถ้าเราจะเฮ็ดพื้นห้องน้ำให้ต่ำกว่าระดับตัวบ้าน เราก็ต้องทำการเท เทคานตรงนี้ครับ เพื่อให้มันต่างระดับกันครับนี่ ให้คานตัวนี้ อันนี้คือพื้นที่ที่เราจะเฮ็ดเป็นห้องน้ำนะครับเนาะ เราก็เทให้มันต่ำกว่าระดับ คานที่เป็นพื้นของบ้านตัวนี้ไว้ ผมก็เทต่างระดับไว้ประมาณ อ่าสิบเซนครับผม เอออาจจะบ่ถึงสิบเซนครับอาจจะประมาณเจ็ดเซนครับ เราก็กะระยะเอา ว่าเราอยากได้พื้นห้องน้ำที่มันต่ำกว่าบ้าน หลายปานใดเนาะครับเนาะ อ่า นี่ครับ อัปเดต ต่อไปถ้าผมเทเสาแล้วก็เทหลังเทเสาเทมุกด้านหน้าบ้านปุ๊บผมก็จะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมต่อนะครับเนาะ จังไหนก็ขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์แนะนำมากันได้เนาะครับเนาะ ว่าเพื่อนๆอยากเห็นแบบใด หรือว่าอยากแนะนำผมแบบใดเนาะครับเนาะ ผมก็เฮ็ดตามกำลังเจ้าของ มีเงินเท่าใดเฮ็ดได้เท่าใดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เพราะว่างบประมาณเราบ่หลาย อันที่จริงตัวบ้านตัวนี้ผมอยากให้มันสูง สูงขึ้นมาสักประมาณเจ็ดสิบเซนครับ แต่เนื่องด้วยว่างบประมาณวัสดุอุปกรณ์มัน เจ้าของบ่มีครับผม ก็เลยได้แค่นี้เนาะครับเนาะ ด้านข้างนะครับอ๋อลืมบอกด้านข้างเนาะครับ ด้านข้างจากเสา ต้นแรก ไปเสาต้นสองต้นสามต้นสี่เนาะครับ จะกว้างระยะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบเนาะครับ วัดจากศูนย์กลางเสาไป สามเมตรห้าสิบด้านหน้า ด้านหน้านี่จะกว้างช่องละสี่เมตรนะครับเป็นแปดเมตร ถ้าด้านข้างนับจากเสาต้นนี้ไปถึงเสาต้นสุดท้ายความยาวทั้งหมดก็อยู่ที่สิบเมตรห้าสิบเนาะครับเนาะ อ่า ครับอัปเดต ต่อไปถ้าอัปเดตตรงไหนเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายรีวิวให้เบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้แน่เด้อครับ คลิปนี้ ขอจักสิบไลค์ก็พอใจแล้วล่ะครับผม สวัสดีครับ